สวัสดีค่ะสาวใต้หรอยแรงนะคะ มาซาสิตอันนี้คือพุงปลาแห้ง ไส้กุ้งข้องเดียบไส้กุ้งแล้วก็ไส้ปลา วันนี้อยากกินเอ่อ นมจีนซื้อนมจีนมาแล้ว ได้เลยนมจีน นมจีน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  ก็จะมาทำเป็นน้ำอันนี้คือแล้วถ้าเราเสิร์ฟให้ลูกค้าเสิร์ฟแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ไส้น้ำประมาณถ้วยหนึ่ง เนาะ นี่นะไส้น้ำประมาณถ้วยหนึ่ง เดี๋ยวใส่พุงปลาไปเลย อีโฟมตกใจขอโทษทีโทษที ยังไงนี่จะจะจะซื้อหน่อไม้มา หน่อไม้ต้มนี่หน่อไม้บานๆนะคะหน่อไม้ต้ม ใส่ไปในพุงปลา ไม่ต้องเพิ่มอะไรเลยนะคะคือรสชาติมันเข้มข้นแล้ว ไม่ต้องเพิ่มแล้วนะ เห็นยัง ได้ได้ถ้วยหนึ่งพอดีนะคะ ได้ถ้วยหนึ่งถ้าใครไม่อยากกินแห้งอยากกินขนมจีน ก็คือได้ถ้วยหนึ่งพอดี นะคะ โอเค โอเคเดี๋ยวให้จะให้ดูว่า น่ากินขนาดไหนหมดเสร็จ
ไปลูก
โอเคมาดูนะคะ ตอนนี้ทำเป็นน้ำแล้ว ทำเป็นน้ำเกี๊ยวน้ำจีน จะซื้อหน่อไม้มาใส่เพิ่ม เกลือเกลี้ยง น้ำจีนน้ำจีน เปลี่ยนเสื้อเลย สีเขียวบาง กินน้ำจีนกัน เป็นไปหาติดตั้งโทรศัพท์มามีที่ไม่ได้สื่อค่าไอ้นั่นที เอาให้แรกอ่ะ
อืม
น้ำจีน ราดแกงพุงปลา ถ้าใครอยากจะกินสั่งแกงพุงปลาจะไปใครอยากทำเป็นน้ำก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเหลือแป๊ดอยู่แล้ว แค่ใส่ผักเพิ่ม นี่ ใส่ลูกเลี้ยงอย่างเงี้ย ลูกเลี้ยง มาเร็วไปกินน้ำจีนด้วยกัน อยากกินน้ำจีนมาเนี่ย หน่อไม้ ไปเอาพริกทอดมากินกับน้ำจีนมามาเลย เอามาทำแกง เป็ดนะ <coughs> ใส่หน่อไม้กับกันร้อยเนี่ย ที่บอกให้ลิปสติก
มันไปจ้าหนู
ว่าจะค่ายอาทิตย์หน้าลิปสติกคิดว่า
นั่งว่าง
คิดว่าลิปสติกกันมาอาทิตย์หน้าเราลง วันนี้ก็มาส่งเรียนนะคะลิปสติก แล้วใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ ถ่ายดีมากเนี่ยจะถ่ายเนี่ย กินข้าวกินน้ำนี่ไม่ออกเลย น่อไม้อ่อนอย่างแรงเลย ไม่ได้ทำพริกไทยกันหรอ
อืม มันกินกับมัน
ไม่ทำพริกไทย
แค่
น้ำพริกไทยของแม่เนี่ย ใครสนใจสั่งซื้อได้นะน้ำพริก น้ำพริกไทยร้อยอย่างนะ แซลมอนไฟเพี้ยนที่นี่กิน
ใครเป็นโควิดไม่ต้องกลัว
อืม
มันไม่ก้าวเพนี่
กินแต่แซลมอนไฟ
รัตภูมิถึงที่ห้าคนนั้น ในช่วงนี้
นี่เลยนี่
รัตภูมิ เป็นโควิด
อืมเรื่อง เดี๋ยวใช่เลยไม่ลูกต่อลูกเดี๋ยวลาดเลยฮะมา ให้รองเท้าไปซื้อหน่อยซื้อได้ไหม อืมน้ำพริกไข่ ให้ดู แต่ผมก่อนเพิ่งเกิดแม่ไหมน้ำพริกไข่เลยที่แม่ทำให้กินฉัน มันอยู่ไฟนะ ร้อย วันนี้ไปวัดไปรับแม่ในวัด วัดท่าทาง ไปไปซื้อหมวกมาด้วยนะสวยมาก นี่เลย ค่ะ สีแดงชอบสีแดง สีแดงแรงเลย แต่ก็ใส่แต่ดิพกความสูงจะใส่ไม่ได้
ทำไม
ลูกต่อลูกเนี่ยไม่มีเลย
เออเดี๋ยวกาวันนี้มันจะมีอีก
เออไม่ผิด ใส่ไปเอาปิดไอ้นั่นที่เขียนนมจีน
ได้แล้ว
เนี่ยอยู่ไทยหรอ มันหล่นแล้วใหม่แน่เลย โอ้ยเอาเนี่ยเอาคุณเจ
ไม่หรอกวายมัน
อยู่ไทยหรอ
คือราคาเล็ก
งูมีเลยนุ่มจีนนู้นี่หน้าหน้านู้
เอาเยอะ
หน่อใหม่
ไม่ใช่น้ำแกงวัว
ฮะ
น้ำแกง
เอาไหนเอาไก่มากินบ้างไก่ อืมจีน อืม จ้าตายร้อยแรง ใส่เตาเออ ข้าวตายมิ้นแรง ไม่มีลูกต่อให้ลูกเลี้ยงค่ะ อืมน้องมัน อะไรล่ะเดี๋ยวยายแก่
นี่เป็นอะไรไม่กิน
น้ำจีนน้ำจีน
ไม่กิน
โอ้ย เสร็จเรียนมีกันนะชู้มาไง โยนลำได้ เปลี่ยนสีชุดแหละสีเขียวแหละทีนี้ พริก
บอกว่าใช่ไหม
เจอน้ำจีนเลย
จำมัน
เอินบัดมือไปชนหน่อยนู่
เจนเวียคะ
ไหน
สนใจสั่งซื้อได้นะคะพริกทอดมีนะคะ
กินน้อยมาทำเอามาที่ที่
กินอะไรกันร้อยกินข้าวเหนียวนี่แม่นุ่มนี่แกเหนียวร้อยนี่แม่พริกทอด
กินเนี่ยนี้
กินน้ำจีนกันร้อย อือ อย่าร้อยอย่าง น้ำจีน
ทำอะไร ไม่รู้ทำอะไร
แล้วอยู่ได้เลย กินข้าว
กินยัง
นี่รสธรรมชาติ น้ำจีน ในโมงวบตัว ผมแกงไอ้คุณปลา อยู่น้ำลายกันก่อน
ไม่เอาไม่กินเลย
ผมไม่กิน ไม่ตก ไม่ตกคือมึงไปกินแล้วเลย
ตั้งแม่เลย
อืม
มึงหอมาแล้ว
ตกเรื่อง เอาไปไม่แรงอะไร นี่ไก่ทอดนี่ เอามา
และเหตุการณ์ จะจับเรื่องดี
อะไรนะ ต้องมามาที่ จุกนะ เอามา อันนี้หลอดธรรมชาติ พริกทอด คืนนี้ไปเลยเทเลซ่า เอาแซ็กโซโฟน
แม่
อยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย โรงเรียนควนดินแดง ไม่ใช่โรงเรียนอะไรล่ะ
บ้านเขาว่าเด็ก
เออ
บ้านเขาเอง
บ้านว่าเขาแดง สาวใต้รอยแรง ไอ้สาวใต้มินแรง อ๋อ เอาสิไปตุ้งมาสิตุ้งมา ตอนแรกจะให้อาทิตย์หน้า อ่า ลิปสติก ไอ้บางเอิญ ก็มาถึงไม่เป็นไรต้อง บางเอิญของมาถึงวันนี้ นี่ติดเจ็บชาอยู่นี่ กินข้าวก็ไม่ออกใช่ไหมนี่สีแดง ร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ สีแดง มีสีชมพู สีแดง แล้วก็สีส้ม ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ นี่สีทาอยู่นี่นี่ตัวนี้ทาสีส้ม นี่ทางอะไรกั้วเช้ากินลูกยี่สิบโลยางอะ
จบลงเลย
เดี๋ยวจะมีตัวไหม นี่ตัวไหมนี่นะคะในในตลับเดียวกัน มันจะมีสามสี พกพาสะดวกมาก อันนี้ร้อยแปดสิบบาทนะคะ
เปิดหน้าต่างนั่นเลย
ร้อยแปดสิบ ใครสั่งต่างจังหวัดคือไม่ต้องเสียขาส่งนะคะขาส่งฟรี แต่ต้องสั่งซ้ำ ซ้ำอันขึ้นไปนะคะขาขาส่งจะฟรี อ่ะรัวล่าเนี่ยบอกให้ นี่ค่ะ ร้อยแปดสิบเก้าบาทใช่ไหม เออร้อยแปดสิบเก้าบาทนี่นะคะเป็นลิปสติกดูนะ นี่มาโดยลงเลยผ้ากำมะหยี่นะคะ
อย่าลบออกแม่
ร้อยแปดสิบเก้าบาทคุณพกพาได้เลยนี่ในแดนเดียวเนี่ย มันจะมีสามสีนะ เป็นสร้อยคอ ดูเฟนเฟนเป็นสร้อยคอไปนี่ ทำไมเด้ ร้อยแปดสิบเก้าบาทถูกมากเลยคุณรู้ไหม สามสีในอันเดียวกันนี่เป็นแฟชั่นด้วย มันเป็นผัดวับปั๊บปั๊บปั๊บ จะใส่ให้ดู ไม่ขามเล็กก่อนหลอดพุ่ง หายของก่อน ให้ดูนะคะ ไอ้นี่ตัวไหมตัวไหมเขาก็ไม่ดูตัวไหมนี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทเห็นยัง นี่ ใช้แป้งก่อน นี่เป็นแผ่นนะคะ เป็นแผ่นแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บ มากับกลองอันนี้คือกำมะหยี่ เราแกะออกมานะคะแกะออกมามันจะเป็นสีแบบนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้นะถ้าคุณทาแบบฟังนี้นะคะ ฟังนี้ จะให้ดูนะ นี่คือฟังนี้หนึ่งสีนะมันออกส้มๆถึงก็พลิกอีกฝั่งหนึ่ง อืมสีแดงนะคะเนี่ย สีส้มสีแดงแล้วก็แข่งข้างแข่งแบบนี้แข่งแข่งแบบเลี่ยมๆ เห็นยัง แปลกไหม ในอันเดียวกันมันถ้าเราแข่งทางนี้หนึ่งสีแข่งทางนี้หนึ่งสี จึงแข่งแบบเรียบเรียบนี้หนึ่งสี ร้อยแปดสิบเก้าบาทสวยมาก พกพาไปได้ได้เลยนะคะ นี่ สบายสบาย โอเค ใครสนใจสั่งซื้อได้นะแชทมาได้เลยนะคะ ลิปสติก นี่ได้ไหมนี่ กินโลคีสิบอย่างเลย ก็ไม่ออก ลิปก็ดีจริงๆนี่ วันนี้จะทาสีส้ม ทาสีนี้วันนี้ สีนี้ ร้อยสามสิบเก้าบาท คุ้มจริงๆบอกให้คุ้ม
เลยร้อยสามเก้า
นี่อันนี้ร้อยสามสิบเก้าบาท จะสั่งสามอันนี้นะคะ สั่งสามอันนี้ก็คือ ส่งฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียค่าส่งต่างจังหวัด น้ำจีลามา โอเค แค่นี้ก่อน เดี๋ยวกันดูไหมขึ้นในคลิปไหม ไม่ได้แต่ถ้าเป่าแซกโซโฟนคนนี้ พริก อย่าลืมกด ติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วย จะต้องขอโทษด้วยถ้าจะแรง วิพลาดอะไรไป ว่าจะเป็นมือไม้เป็นไหมคะมือไม้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครรำคาญหรือว่าไม่อยากฟังเดี๋ยวขอโทษด้วยนะ เราก็คืออยากทำงานนะเนาะเข้าใจไหม อยากทำหลายๆอย่างทำนู่นทำนี่ให้มันได้เบียร์มาเนาะ ไอ้ของที่จะมาขายนั่นคือมันของดีนะไม่ได้ไม่ได้เซ่แซงหรอกไม่ได้ฮอก พอทุกอย่างทำเองเลยนะพวกไตปลาพวกทุกสิ่งทุกอย่าง คือไม่ได้ฮอก แต่ถ้าใครรำคาญกับที่ว่าของเสียมันดีขึ้นไปเลยประมาณนี้นะในเฟซคุณหรือว่าในอะไรของคุณเนี่ย จะต้องขอโทษด้วยนะคะ
เดี๋ยว
โอเคดังแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เนี่ย